เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครกำลังรอโปรเจกต์ใหม่นะครับ วันนี้มาแล้วนะครับผมกลับมาเล่นภาคเก่า เป็นการนำ mod เก่าๆที่เราชื่นชอบนะครับ มาเล่นใน map ที่ยังไม่เคยเล่น วันนี้ผมจะเอา Parados นะครับ มาเล่นใน map Ragnarok แล้วก็จะปรับเป็น hardcore นะครับ ทุกอย่างคูณ100นั่นเองอ่ะ เดี๋ยวเราลองปรับค่านะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นตาม XP ผมปรับคูณ100ทั้งคู่ Turret Dino Damage 100 นะครับ การฟาร์มก็ คูณ100เช่นกันอ่ะ ทีนี้ค่าหิวผมจะปรับไว้ที่ 0.5 นะครับ ค่าหิวพวกค่าน้ำอะไรพวกนี้ Character Health Recovery เอาไว้ที่ 100 Dino 100 โอเค Dino Count 1.0 ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เราไปหน้าต่อไป หน้าต่อไป Poop Interval กับ Lay Egg ให้ปรับไว้ที่ 6 นะครับ อย่าปรับเกิน เดี๋ยวมีปัญหานะตัวนี้ถ้าปรับเกิน เคยลองแล้วไม่ได้ Daytime ที่ 1 Nighttime 2 โอเคกำลังดี Crop Grow Speed คูณ100 จัดมา Wild Dino Stat 1 ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวค่าสลบอันนี้ผม test เซิร์ฟเวอร์ที่ 0.1 สรุปเลยคือมันก็ไม่ลดอยู่ดี หรือมันอาจจะทำให้ค่าสลบเรายิงมันเพิ่มขึ้นในนี้ไม่แน่ใจนะ แต่มันไม่ลดนะครับ ค่าพลังตอนนี้ปรับไว้ที่ 0.5 ผมปรับไว้ที่ คูณ 10 ค่าพลังของไดโนเสาร์เนี่ยเราจะเป็นคูณ 10 แล้วกัน คือทุกอย่างคูณ 10 นะไม่หมด ยกเว้นน้ำหนัก น้ำหนักจะเอาเป็นคูณ100นะครับ อ่ะคูณ 10 ไม่หมดเลย ประมาณนี้คูณ 10 แค่ ตัว Tame Dino Stat อันเดียวนะ ที่เหลือเป็นคูณ 1 อันนี้คูณ 1 อันนี้คูณ 1อันนี้ก็คูณ 1 ตัวละครเราก็เอาเป็นคูณ 10 แล้วกัน นะครับ ตัวละครก็เป็นคูณ 10 เพราะถ้าตายแล้วมันตายแล้วตายรับนะครับ ไม่กลับมาอีกเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเอาคูณ 10 ไปเลย นะ ค่าพลังตัวละครคูณ 10 มีน้ำหนักนะครับ คูณที่ 100 เทมจัดไป การคิวเราจะให้ที่คูณ100เลยนะครับ โอเค การฟาร์มอย่างอื่นคูณ 1 มีอะไรอีกปะ Dino Rate Feeding ตัวนี้ Supply Case คูณ100 Fishing คูณ100แต่จริงๆเราไม่ได้ ทำการไปตกปลาอะไรหรอก เราก็ตั้งไว้ก่อนโอเคพร้อมแล้ว นะครับ ทีนี้มาที่ map Ragnarok ตามด้วยเอา Parados เติม โอเค ผมเติม Parados ไปแล้วนะครับ mod ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนอ่ะ ไล่ดูกันใครไม่ทันช่วงไหนก็กดหยุดไว้ดู มี NPC ด้วย ถ้าไม่มีปัญหาก็คือเราจะไม่เอาออก ลืมไปอย่างหนึ่งทุกคนเราต้องมาติ๊ก hardcore ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ maximum difficulty โอเค หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าใน hardcore เนี่ย ถ้าเราตายแล้วนะครับ เราจะตายไปเลยทุกคน เรียบร้อยครับ และนั่นคือจบสิ้นนะครับผม เราห้ามพลาดเด็ดขาดนะ โอเค เมื่อกี้เป็นการสาธิตให้ได้ดูว่านี่คือความยากของมันนั่นเองครับ เอาละ เราจะมาสร้างตัวละครที่แข็งแกร่งกันก่อนเลยดีกว่า นี่ ตัวละครที่แข็งแกร่งก็ต้องมีร่างกายที่กำยำใหญ่โตมโหฬารนะครับ บ๊อบนี่บอมนี่บอมเฮ้ย อันนี้ไม่ต้อง <laughs> อันนี้ไม่ต้องครับเฮ้ย ต้องให้มันดูใหญ่โตมโหฬารบ๊อบเพิ่มความสูงเข้าไป มือใหญ่นะครับ แขนเอามา ตอนนี้แขนยาวจะถึงขาแล้วนะครับ กล้ามใหญ่โตมโหฬารครับ ตอนนี้ ขายาวหน่อย เลยไปแล้วครับ <laughs> เลยหน้าจอไปแล้ว ยังกับไอ้โทงูโร่เลยปะที่อยู่ในคนเก่งฟ้าประทาน สูงสูงเกือบเหมือนแล้วแหละ สุดโหดเลย นี่แขนน่าจะได้ประมาณนี้ กล้ามนี้มันเดี๋ยวนะ มันสามารถลดกล้ามลงได้อีกนี่หว่า เอาลดอีกนิดนึง จะได้สมส่วน ประมาณนี้แหละ โอ้โห ใหญ่โตมากนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าโทงูโร่ ผมจำชื่อมันไม่ได้นะทุกคน โทงูโร่ เขียนว่าอะไรวะ เขียนไม่ถูกเอาเป็นโทกุโร่แทนแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ชื่อมันชื่อโทกุโร่หรือเปล่า โอเค ว้าว แดดสวยงาม สุดๆไปเลย มาถึงนี่ขัดขี้ใครก่อน ไม่ได้ขัดขี้ใครมานานมาก เก็บของ ว้าว สุดจริง นี่แหละมันคือความมันในการฟาร์มที่คูณ100จัดไปหัวลงมาอีกเพื่อน เราต้องอัพน้ำหนักไปก่อนนะครับ 5,000 เลือดตอนนี้ไป 5,400 โอ้โห ผมกด macro ไปเลือดพุ่งครับ โอ้โห คาหิวนี่สุดมาก crafting skill 500 เอาละทีนี้ speed 160 damage จะได้เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งไปออกซิเจนก่อน stamina สัก500 ที่เหลือ damage นะครับ อีก 29 เวลปล้อมอุ้ย damage เป็นพัน เอาเด้ <laughs> ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป อันนี้คืออาวุธพื้นฐานที่เรามีอะไรมีคิดตั้นทองนี่ไปทำอะไรเนี่ย เฮ้ยอาวุธเบื้องต้นก็มีให้ค่อนข้างเยอะเลยด้วยเนี่ย ใช้ไฟเบอร์อย่างเดียว ตอนนี้ปัญหาเราคือเราจะต้องทำการในนี่หน่อยทุกคน เก็บเบอร์รี่อาหารการกินให้พร้อมนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถฮิวเลือดได้ ตรงนี้มีเหล็กที่สามารถฟาร์มได้ด้วย อย่ามีใครมาหลอยหลังอย่างเดียวเลือดไป500แล้วนะครับ ตอนนี้ เอานี้มาก่อน ทีนี้ก็มีไม้มีของที่เราต้องการ เดี๋ยวเราต้องไปเอาหินก่อน นี่ถ้าหัวโล้นๆนี่ผมไปไซตามะได้เลย เสื้อเหลืองแบบนี้ หิวมากหิวมากหิวมาก ไอตัวนั้นฆ่าได้ปะเนี่ย เราเบอร์รี่มาเซตไปก่อน โอเค การเซตที่ปลอดภัยคือเซตเลข9เลข0นะครับเพื่อที่จะกันเปโกมัตแตกกระโดดมาลักของเราจะได้จับมันไปด้วยเลยโอเคตอนนี้เราได้หินแล้วเราก็ต้องทำการเตรียมอุปกรณ์ต่อไปโอเคผมขาดแทสไม้ ลืมต่อยแทสไม้เลยต่อยทีเดียวก็ได้รู้ปั๊มเข้าไป เอาแบบใส่ใจวัยรุ่นนี่เคียวได้โอเคนี่มาแล้วจัดมาเคียวไว้เลข5เอาละไฟเบอร์ช่ำๆพับพับพับโอ้โห ไฟเบอร์ที่แบบ ไม่ได้ฟาร์มได้แค่ไฟเบอร์นะครับมีเบอร์รี่มาด้วยฟาร์มมันแน่นอนเมื่อกี้มันไม่มี pickaxe เทพกว่านี้หรอโอ้โหตีแทสมาเป็นหมื่นเลยเนี่ยโอ้โหด้วยความที่ damage นะครับแรงมากโอ้มันมีนี่ผมไม่ได้ดูนี่ไง stone hatchet มี level counter ด้วยเหรอ โหอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย อันนี้น่าจะยาพิเศษเราก็ยังไม่ได้ต้องการมากแต่เราเอาเตียงมาก่อน ผมว่าผมกระโดดไป ข้ามอาวุธพิเศษแล้วบ้างเนี่ย ถ้าเราไปหาโซพิเศษได้เราจะได้ Paradox Power Axe นะครับแล้วก็มีโบล่าพิเศษ โบล่าพิเศษนี้เราจะสามารถที่จะใช้ได้ไม่จำกัดถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มีลูกดอก Paradox ลูกดอก Paradox ใช้ narcotic นี่โบล่าธรรมดาเอาไปก่อน อันนี้จะเป็น mod เสริมของเรานะครับก็สามารถ ใช้ได้เช่นกันเรามาสาย damage แล้วเราไม่ต้องไป วุ่นวายกับธนูนะครับผมแนะนำอย่าไปยุ่งกับมันเลย เอาคลับมาอันนึงไว้จับไดโนเสาร์ แล้วก็โบล่า เดี๋ยวผมต้องรอดูก่อนว่า reuse ว่าเอา reuse โอเคเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน reuse พอดี คลับเอาไว้ที่เลข3ทีนี้อุปกรณ์พิเศษของมันต้องการ flint เอาเราเปลี่ยนก่อน อันนี้น่าจะดีกว่าแน่ๆดีเลยอุ้ยสวยนี่ ได้เหล็กมาเยอะด้วยครับอุ้ยเล่นอย่างนี้ก็มันดีว่ะ อย่างนี้เราน่าจะจบไวนะเนี่ยนะ โอเค pickaxe ก็ต้องขวานต่อแล้วก็หอกโอเคเรียบร้อย จับตัวอะไรกันดี ตอนนี้เราไปเอา airdrop กันก่อนเลยดีกว่า แล้วก็ไม้เก็บไปด้วยนี่โอ้ตีทีเป็นหมื่น เราก็แค่ระวังไม่ให้เราโดนฆ่าตายอย่างเดียวนะครับก็ ไม่น่าจะมีอะไรยากเย็นแล้วล่ะ มีทางข้ามมาพอดี เลือดเราตอนนี้เอ้ยเลือดเราฮิวเต็มแล้วโอเคได้มาอีก77ขั้นครับตอนนี้เราไม่ต้องกลัวที่สูงแล้วนะครับด้วยเลือดระดับนี้ ทุกคนสบายมาก จริงๆเราปรับค่าพลังเลือดคูณ10เองนี่หว่า แต่มันมีเลเวลไปด้วยนะครับเลเวลตัวละครก็บวกประมาณ100กว่าเวลมั้ง โอเคตรงนี้มี ของนิดหน่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เป็นบูปินนะครับของเทพอ่ะเราก็แค่ ทำการฟาร์มเหล็กแบบโหดๆมันไม่ได้ยากเลยเพราะว่า เราสามารถฟาร์มได้คูณ100อยู่แล้วกลัวอะไรใช่ปะ เราแค่ไปหาแหล่งเหล็กนี่ไงเหล็กข้างล่างนี่ก็ได้เหลือๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ย อ่ะ ดูดิว่าผมจะลงไปฟาร์มได้เท่าไหร่ก้อนเหล็กพวกเนี้ย มีทางขึ้นพอดีใช่ไหม ปิรันย่ามีปะเนี่ย เช็คก่อนเช็คก่อน มีไหมไม่มี ผมว่าเอาคลับสลับกับตัวนี้ดีกว่าผมชินเลข3เว้ย ตีเหล็กเหล็กได้โอ้โห 1,000 มันเลยอย่างนี้ แจ๋ว โอ้โหข้างล่างโชคดีมี obsidian ด้วยนะทุกคน เข้าท่าเข้าท่า นี่โอ้โห เยอะแยะเลยเหล็ก เอาให้หมดเอาให้หมด ทรัพยากรตรงนี้มันไม่ขาดแคลนเว้ย เคลียร์เลยเดี๋ยวผมไอ้นี่เลยผมหลอมเหล็กเลย มาทางนี้ก่อนแต่คูณร้อยนี่ค่อนข้างแหลกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เครื่องไขแรงก็ อย่าหาเลียนแบบนะครับน้องๆก็ต้องดูสภาพสเปคเครื่องนิดนึง เวลาตีมันจะมีแหลกหน่อยๆ อ่ะ น้ำหนัก 5,000 ไม่พอเอาน้ำหนัก 10,000 ไปเลย <laughs> ซีรีส์นี้มีแต่ความฮานะครับผม อย่าไปจริงจังมากเราเล่นยากๆมาเยอะแล้วรอบนี้ผมจะเอาแบบมันๆเกิน limit Fortitude 100 ไปแล้ว crafting เอา 1,000 ได้ไหมโอเคเลือดยาวเลยนี่เลือดนะครับเอ้ยเอา damage ไปอีกดีกว่า damage ไป 4,000 เลือดไปเท่าไหร่ 7,000 กว่าปะเลือดไป 7,500 ครับ damage พี่ไป 4,400 วะเฮ้ย What? เข้าท่าเอาหอกมาเพิ่มหน่อยหอกนี่ก็ reusable ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ reuse เอ้ยเดี๋ยวเราวะเนี่ยโอ้ ใครมา อุ้ยเจอ NPC ตัวใหญ่เลยขนาดผมใหญ่แล้วนะใหญ่กว่าเราเหรอเสียบไข่ครับ <laughs> ตายไปได้ไอ้หนู นี่นะโอ้โหหนัง 30,000 โอ้โหสุดมากเอาละ เดี๋ยวลงเตาหลอมก่อนแล้วกัน โครงสร้าง foundation เรายังไม่มี ตอนนี้เราก็ไม่ต้องจริงจังการสร้างอะไรมาก ผมจะสร้างได้เท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ยได้เป็นร้อยโอ้อย่างนี้มัน นี่แหละไม่มีสะดุด ไม่สะดุดไม่รีรอไม่รอช้าจัดไป แล้วก็ เตาหลอมมาสักอันหนึ่งเตาหลอม engram ยังไม่มี จะพยายามตัดให้น้อยที่สุดนะครับเหมาะกับสำหรับสาวกที่ชื่นชอบเกม ARK โดยเฉพาะเลย ผมเตรียมมา2เตาตอนนี้ แล้วมีเตาพิเศษอีกชุดหนึ่ง เอานี้มาแล้วก็เอานี้มาไม่รู้ใครหลอมไวเหมือนกันแหละ หลอม เทียบกันเลย ใครไวกว่าก็ คว้าชัยไป เหล็กเมื่อกี้แบ่งเป็น2ส่วน2โซน หูได้ 7,000 ทุกคน ไม้ใส่ไป 10,000 เฮ้อมันเหลืออย่างนี้จะไปประหยัดทำมะเขืออะไรใช่ปะ เต็มที่เอ้ยเดี๋ยวอีกอันนึงพิมพ์ผิดต้องใส่เหล็ก จัดไปดูดิ ไวไหม อันนี้ได้7อัน แป๊บเดียว ส่วนอันนี้ ยังไม่ได้นะครับอันนี้ต้องใช้เวลารอ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเรามาดู ตอนนี้เราไปหาดูก่อนว่าเราจับอะไรได้บ้าง ไอ้ตรงนี้เราอย่ายุ่งกับมันนะเดี๋ยวข้ามไม่ได้ speed ผมนี่ตอนนี้นี่ไวมาก เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยลองดิปั๊ม หูเรียบร้อยฮะโอ้โห ทีเดียวแบบพาราซอนะครับหลับไปเลยจัดไป taming นะคูณ100ก็ไม่น่าจะยากมากเรียบร้อยได้แล้วนะครับไม่ต้องรอนานเอาละ เตรียมที่ขี่มันก็ก่อนเลย ที่ขี่พาราซอ มีหลายอันเลยครับข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง เราเอาไว้เวลของไม่น่าจะขาดแล้ว สบายมากโอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูเหล็กตอนนี้เราพาพาราซอเราไปเวลก่อน น้ำหนักไม่ได้เลย จัดน้ำหนักไปก่อน ค่าพลัง ผมว่าน่าจะฮิวเลือดไม่ค่อยทันนะเนี่ยดูจากลักษณะแล้ว damage ไป 10,000 speed ไป200มียา potion อะไรบ้างที่จะ craft ได้ง่ายที่สุดในตอนนี้ โอ้โหโคตรเยอะ เราพิมพ์เกี่ยวกับเลือดนะครับก็จะมี Health Potion ตัวนี้ อ๋อผมต้องไปฟาร์มก่อนแล้วก็ต้องย่าง เนื้อด้วย ถ้าเป็น Dino Potion มันจะไม่เหมือนกับ Health Potion ปกตินี่หว่า แล้วก็มีตัวนี้อ๋อโอเค ตัวนี้เป็น Health Elixir อันนี้ของมันเองของ mod มันเองของ mod มันเองทำง่ายนี่ เอาสบายเลย อ๋อแล้วก็ยาตัวนี้ใช้กับ Eraser Eraser ได้เป็นยาที่จะเอาค่าหิวค่าอะไรให้ออกไปเอาหาไม่เจอ ไม่เป็นไรผม craft ยาธรรมดาก่อน ยาธรรมดา มันต้องใช้โต๊ะ smithy ของพาราดอสแน่เลยเนี่ย หาไม่เจอนะครับพาราดอส smoothie อ๋อมีตัวนี้ด้วยแล้วก็มี Engram Unlocker แล้วก็ตัว smithy มันคือตัวนี้ โอเค นี่ไง ตัวไอ้นี้ต้อง craft ใน potion chest หรอ มีโต๊ะพิเศษของมันนะครับใช้คำว่า chest อันนี้ปะ โอเคเรียบร้อยเราต้องการเหล็กนิดหน่อย ป่านนี้กลับไปก็น่าจะได้แล้วผมว่าโอเค จัดมาจัดมา เวลาตีมันจะแหลกๆนิดๆเพราะว่าฟาร์มเยอะเหลือเกิน ทีนี้เรากลับไปที่เก่าของเรา ป่านนี้ไม่รู้ว่าได้เหล็กเท่าไหร่แล้วนะ โดนเลยแล้วกัน นี่มาอย่างนี้เลย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไอ้หนูเลี้ยว ปีนได้ปะ ปีนไม่ได้ปีนไม่ได้ก็ดำน้ำไปเลยเอา speed ไปดิ speed ไป 2,000 นะโอ้โห สุดปะนะ นี่ ก็ยังเฮ้ยก็ยังไม่ไวขึ้นเท่าไหร่วะเนี่ย แล้วนี่อะไรอะญาติพวกนายมากันเหรอโอ้โหไวมากโอ้โหไวมากเดี๋ยว กูเล่นยังไงก่อน speed อย่างนี้ ต้องใส่คู่ costume มาอีกนะครับทุกคน เรามี speed costume ไหม น่าจะมีแหละโอเคนี่ผมใส่แค่ อันนี้ดีไหม อันนี้มันเป็นการลด movement ไม่เป็นไรผมใส่150เดี๋ยวดูเหล็กเหล็กได้ก็คือได้ เอาละฟาร์มหนังหน่อย โอ้โหหนังตีได้เป็นหมื่น เหล็กอันนี้นะครับเตาแรกมา100กว่าอันนี้ก็อีก100กว่าเฮ้ยพอๆกันเลยนี่หว่าถ้าอย่างนั้นใช้อันนี้น่าจะดีกว่าเพราะอันนี้น้ำหนักน้อยนะครับโอเคทีนี้เอา costume มาเพื่อใส่กับพาราซอมันจะได้เลี้ยวหัวได้เลย ไม่งั้นลำบากในการเลี้ยวหัว อ๋อตัวนี้เฮ้ยผมทำมาผิด มันต้องเป็น turning เอาไหม อย่าลืมนะครับถ้าเราทำผิดชีวิตจะเปลี่ยนเลยสำหรับการใช้ speed มันจะยิ่ง ซวยกว่าเดิมอันนี้ตัวนี้ turning เอาละได้แล้วเรียบร้อย จัดไป ทีนี้ก็จะหมุนหน้าได้สบายนี่แล้วมันก็จะไม่มีปัญหาในการใช้ speed นั่นเองอ่ะเรา potion chest มาก่อน potion chest ขาดชิตินโอ้ยผมไม่มีชิตินเลยเนี่ย เอาดิเอาดิ ไปหาชิตินก่อน ตอนนี้เราจะสู้ตัวอะไรได้บ้างเนี่ย ข้างบนนี้เป็นตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยแกลิมิมัส ธาตุไฟเหรอเพิ่งเคยเห็นว่ะ ลองตีดูดิปั๊บ เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยมันอึดใช้ได้ มันเหมือนมี XP อะไรมาให้ด้วยนะ ฟาร์มได้หนังได้เนื้อ โอ้โหฟาร์มอลังการมาก ต้องหาแมงก่อน เฮ้ยจริงๆเราใช้นี่ก็น่าจะได้ปะพวกเต่าพวกเนี้ย เต่านี่ก็อึดใช้ได้เว้ย จัดมา เคราตินบาร์เลยครับทีนี้ เราก็ฟาร์มเคราตินให้สุดนี่นี่นี่โอเค จริงๆถ้าจะไม่อยาก lag นี่การฟาร์มอาจจะต้องลองไปปรับดูว่าประมาณไหนนะครับถึงจะไม่ lag 100นี่มันจะมีการ lag นิดนึง ผมมีพาราดอสโซ แล้วก็มี small XP ผมกินไปแล้ว ผมเวล max แล้วนี่หว่าแล้วกูจะกินเพื่อ <laughs> กูกินทำไมวะเนี่ยเวล max ไปแล้ว ตัว chest ก็ยังไม่ได้ตัว chest ต้องชิตินล้วนๆนี่หว่า มันไม่ให้ใช้เคราตินว่ะ ต้องหาแมลงอย่างเดียวทั้งนั้นนะ บอนโต้ตัวนี้เราสู้ได้ไหมอย่าไปลองเลยมั้งเดี๋ยวตายแล้วทุกอย่างจะจบนะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษ หาแมงหาแมงหาแมง อันนี้น่าจะไหวอยู่เนี่ยปั๊บล่วงโอเค ตัวนี้เลเวลมันน้อยเราก็เลยไหว ข้างหน้านี้ก็ไม่มีแมง มีคาโน่สีสวยว่ะ เฮ้ยคาโน่ตัวนั้นโหด เดี๋ยวตัวนั้นไม่ได้ครับ ผมจำได้ว่าตัวนั้นโหดมาก แมลงอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยระวังระวัง อุ้ยอุ้ย ผมว่าเราชนะเพราะว่าเราอึดกว่าอยู่แล้วโอเค ทิ้งไว้ก่อนเผื่อสักพักหนึ่งแมลงมันจะมาบางทีแมลงมันก็ต้องรอให้มีสร้างมีอะไรก่อน ลงไปข้างล่างดูดีกว่ามั้งข้างบนไม่มีเลยว่ะ นี่เราออกมาไกลพอสมควรเนี่ย ข้างหน้า raptor อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ มันน่าจะล็อกเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวนี่แน่ เอาละอยู่อันนี้ทำค่าระบบได้ไหมเนี่ยเสียบก่อน ตัวนี้เป็น abandon เหรอ เราลองเอาสากกระเบือตีดู ตียากจังวะ ตัวก็สูงมาตีไม่โดนเฉย โอ้ยทำไมมันตีไม่ค่อยโดนวะ ไม่รู้นะครับว่าจะหลับหรือเปล่าแต่ด้วย damage ระดับนี้ก็ไม่แน่นะ ลองดู ผมว่าเลือดเราเยอะอยู่มันไม่น่าจะกัดผมทีเดียวตายหรอก เฮ้ย เฮ้ยหนีแล้วว่ะ หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วลอง โอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยทุกคนทุกคน โอ้โห เร็ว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 เฮ้ย โอ้โห ไปเหี้ยเกือบตาย บอกแล้ว hardcore อะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้ยเกือบ ดวงพี่แม่งดีจัดทุกคน ไม่งั้นเรียบร้อยเมื่อกี้โอ้โห เฮ้ย ใจหายเลย เกือบแล้ว เหลืองๆนี่อะไรวะเนี่ย โอ้นั้น เจอมนุษย์เหมือนกันว่ะได้ต่อยอะไรโดโด ได้ต่อยโดโดสีฟ้ามา พวกนี้อย่าไปยุ่งกับมันเลย ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าตัวอะไรโหดไม่โหดอะ เราต้องหาแมลงให้ได้เนี่ย เพื่อที่เราจะได้ฮิวได้มาลงแมลงหายากจริง เฮ้ยมีเปกัสซัสด้วย กระโดดลงมาก่อน จริงๆน่าจับนกสักตัวหนึ่งเหมือนกันว่ะ ยาวไปยาวไป หรือไม่ก็หาบ้าน NPC ก็ได้มันอาจจะมี ของเก็บไว้ดีๆพวกเหล็กพวกชิติน นี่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 หวดไว้ก่อน ผมไม่ฟาร์มแล้วนะตอนนี้หนังผมน่าจะเยอะเกินแล้วหรือจะไปหาแมงป่องดีวะ ถ้าเราขึ้นเขาได้จะมีแมงป่องวิ่งตัวยักษ์กว่าทุกคน แล้วก็มีมังกรด้วยเหรอ อุ้ยมังกรมันเกิดงี้ด้วย ไอ้พวก abandon นี่สงสัยจับไม่ได้หรือเปล่าวะเอาล่ะตอนนี้นะครับตัดสินใจมาขึ้นเขาทุกคน เพื่อมาหาแมงป่องโดยเฉพาะเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย มีแม่แมงป่องมีอีแรงเอ้ยต้องการป้าบ ต้องการเหมือนกันเผื่อที่จะเอาเนื้อเน่า อุ้ยแค่ต่อยนี่ก็เนื้อเน่าบานแล้วโอ้โหหมัดอย่างเดียวก็เอาอยู่เอาดิ ยังไม่หมดยังไม่หมดกี่ตัวกี่ตัวละเรากี่ตัว หมูมันเอาซาก ไปเมื่อกี้ นี่จัดมา สุดยอด ถ้าเอาไม่แหลกผมว่าเดี๋ยวผมลองปรับลดฟาร์มอาจจะลดฟาร์มนิดนึงนะทุกคนแต่อย่างอื่นยังคงเดิมอาจจะลดเหลือ50ดูว่า มันจะหายแหลกไหมเวลาการตีผมอยากจะให้มันราบลื่น เนี่ยไม่งั้นมันกระตุกไปแป๊บนึงไง แต่ถ้ามันไม่หายก็เอา100เหมือนเดิม โอเคผมจะลองลดไปครึ่งนึงเหลือ50ก่อนเพราะจริงๆตอนนี้นี่ก็โอ้โหฟาร์มอลามชามมาก มันไม่น่าจะจำเป็นต้องใช้การฟาร์มขนาดนี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็ดเย็ดเย็ดเดี๋ยวก่อน ว้า เฮ้ยแมนติคอร์ เมื่อกี้นึกว่ามังกรนะเนี่ยแมนติคอร์เหรอโอ้โหล็อกเล็ก จะมาหาแมงป่องมาเจอพวกนี้ไอ้บ้า ถ้าไม่ใช่ hardcore กูไม่กลัวมึงหรอก กูทำมาสักไกลแล้ว ไม่อยากมาเริ่มใหม่ แมงป่อง อยู่ไหนกันวะ ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับ mod ตัวนี้ เป็นปีอะเผลอๆหลายปีด้วย แมงป่องหายากว่ะเฮ้ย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  เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ทีท่าของคนที่เป็นมิตรต่อกันและกัน ขึ้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ โห เจอ raptor ตัวตึงอีก ไอ้พวกทรงผม mohawk นี่ไว้ใจไม่ได้เลย ไอ้อย่างนี้นี่ตัวโหดไม่ใช่เหรอวะไอ้เหลืองๆเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอะ มันไม่มีแมงป่องเลยมาลงแมลงไม่มี ทีนี้เลยเป็นปัญหาเลยว่ะ อ่ะฆ่าไปก่อน เดี๋ยวรอว่าแมลงจะมาไม่มานะครับตอนนี้ เฮ้ยนี่อันนี้ได้ปะเนี่ย เอ้าเมื่อกี้ผมมองมันเป็นไอ้นี่ผมมองมันเป็นด้วงทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอึดมากอึดอึดอึดเหรออึดเหรอ อุ้ย โอ้โห เฮ้ยงานตึงนะเนี่ยเอ้า ตีแม่งจนจมดินไปเลย ตอนนี้ damage ไป 80,000 แล้วนะครับขนาด damage ไป10,000ยังตีมันไม่เข้าเลยเมื่อกี้ ไม่มีเลือดออกเลย เฮ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไง ได้ยามาด้วยเนี่ยเจ๋ง ยาเข้าตัวแล้วเหรอ ยานี้รู้สึกว่ามันใช้แล้วมันจะฮิวไดโนเสาร์ได้ด้วยป่าวะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเว้ยเอาฟาร์มมาก่อน ได้แล้วครับ ทีนี้เราก็จะสามารถผลิตยาได้นี่เราได้ chest เราได้ smithy นะครับ ส่วนเหล็กตรงนั้นนี่เอายังไงดีเนี่ยเรา มาไกลมากเลย ยังไงเราก็ต้องกลับไปอยู่ที่เก่าก่อนโอเคเรากลับกันก่อนนะครับตอนนี้ ไกลเลยนะครับเอาละตอนนี้กลับมาถึงแล้วโคตรไกล โอเคโดดลงเลย ขยายครับพื้นที่อยู่อาศัยของเราใน part นี้ก่อนดีกว่า ไม่พอแน่ๆเลย ไม่แน่ใจว่าลง mod โอโซไว้ปะเนี่ย ถ้าไม่ลงโอโซแล้ววางของยากมาก โอโซมีไหมไม่มีด้วยไม่มีก็ official นี่แหละอะ ไม่ต้องแล้วโอโซไม่ต้องเติมต้องเพิ่ม นะครับเอาเหมือนเดิม เพราะว่ามีคนเล่นตามอยู่ตอนนี้ เปลี่ยนแปลงไม่ได้เดี๋ยวตรงไหนติดช่างมัน เราลื้อออกเลยติดลื้อออกเลย ยื่นหน้าไปทาง ทะเลแทนเว้ย นี่เราออกทางนี้แทน อันนี้เราสับออกเดี๋ยวผมไป อาจปรับแค่การฟาร์มอย่างเดียว เพราะการฟาร์มมันทำให้ lag ทุกคนจะได้เล่นราบรื่นเหมือนผม ต่อเสริมมา ด้านนี้ไม่ได้แล้วด้านนี้เราต้องเอาเป็น ceiling แล้ว ceiling เราไม่มี ใครมาตีอีกวะเนี่ย ไอ้นั่นไม่สู้เขาเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วออกไม่ได้ อ๋อมันสู้กันอยู่แต่มันตีไม่โดน เดี๋ยว แล้วก็ตีโอ้โหนานมากกว่าจะโดนได้ มา ตรงนั้นวางไม่ได้ วางไม่ได้ต่อมานี่เลย ทีนี้เมื่อกี้นะครับเราได้อุปกรณ์เพิ่มมาอีก2อย่างก็คือ Paradox Smithy วางไว้ทางนี้แล้วก็จะมีตัว Potion Chest Potion Chest อยู่นี่อันนี้ไว้ผลิตปรุง Potion ไว้ใช้งาน แล้วก็ใส่เป็นไฟเบอร์กับเบอร์รี่สีแดง เบอร์รี่สีแดงอยู่นี่แล้วก็สลับ สีน้ำเงินกับสีม่วงก็ได้ มี 25% แล้วก็มี 50% ได้ทั้งตัวเราแล้วก็ได้ทั้งตัวไดโนเสาร์เลยดีกว่าได้21ขวด จัดมาครับ craft ได้ค่อนข้างไวมากเรียบร้อย เดี๋ยวผมลองขี่ไดโนเสาร์แล้วใช้เลยว่ามันจะฮิวไม่ฮิวอะ ตัวนี้ก็เวล max นะครับแล้ว นี่ซากอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ซากพาราซอเก่าเมื่อวานเหรอน่าจะใช่ วันนี้เราเดินทางลำบากแล้วผมต้อง ปักไฟ ให้ที่นี่ก่อน Standing Torch เราก็ไม่มี Standing Torch โอเคเอานี้มาแล้วก็ หูได้เป็นร้อย โอ้โห ลงไปเยอะๆจะได้สว่างหน่อย นี่ผมปรับแกมมาไปแล้วแน่ๆทุกคน ยังมืดนะครับขนาดนี้อ่ะโอเคได้แล้ว เราใส่ไม้ไปเลยจะได้เป็นการเผาชาโคไปในตัวใส่ 4-5 พันนี่แหละ เดี๋ยวไปฟาร์มใหม่ได้กลัวอะไร ไฟมันสว่างสวัย จุดไปหมด โอเค ฟาร์มไม้ต่อ นี่ นี่ นี่เป็นยังไงวันนี้ได้ไดโนเสาร์มา1ตัวแล้วก็เกือบจะแตกเหมือนกันนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะรอดมาได้ตอนนี้เป้าหมายต่อไปของผมก็คือขวานเทพนะครับ Paradox Power Axe ตัวนี้ อันนี้น่าจะใช้ได้แบบโหดๆแน่ๆเลยเอาเป็นว่าสำหรับใน part นี้เนี่ยเราจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมร่วมกันกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ